สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ จะ แต่งหน้านะคะกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะกำลังทาตานะคะ ก็ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็อยากเอา สิ่งดีๆมาฝากนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็จะมาแนะนำชุดบำรุงผิวหน้านะคะ ให้หน้าอ่อนวัยนะคะแต่ตอนนี้ก่อนการแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็ทุกครั้งพี่ตุ๊กตาก็จะ ใช้ครีมบำรุงนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะให้ดูนะคะ ตัวบำรุง4ตัวนี้นะคะทำให้หน้าพี่ตุ๊กตาอ่อนวัยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็ ตอนนี้พี่ตุ๊กตาก็ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็กลัวคลิปจะยาวไปนะคะ ก็ ทำให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ การแต่งหน้านะคะ เครื่องสำอางแต่งหน้าในร้านพี่ตุ๊กตามีจำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็ พี่ตุ๊กตาก็ ชุดสกินแคร์บำรุงผิวหน้าที่พี่ตุ๊กตาใช้นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ให้หน้าอ่อนวัยนะคะ หน้าพี่ตุ๊กตานี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก็ใช้มาสักระยะแล้วนะคะ ก็หน้าผิวหน้าก็ ชุ่มชื้นนะคะ ไร้ริ้วรอยนะคะ ไร้สิวไร้ฝ้า หน้าอ่อนวัยนะคะ ทำให้หน้าอ่อนวัยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็เลยอยากจะมา แนะนำเพื่อนๆนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กตาก็ทาตานะคะ ทาตาใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีคลิป ก็อยากมีคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆชม พี่ตุ๊กตาแต่งหน้านะคะ ก็แต่งแบบ จริงๆพี่ตุ๊กตาก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะคะ แต่งแบบธรรมชาตินะคะ เน้นธรรมชาตินะคะ เน้นแบบธรรมชาติ ก็ อยู่บ้านได้ ไปห้างได้ ไป สถานที่ราชการได้นะคะ แต่ว่าแบบ ชิลๆแบบประมาณว่า ธรรมชาติเน้นแบบไม่เข้มมากนะคะ แต่ถ้าจะไปงานกลางคืนเราก็จะแต่งอีกสไตล์นะคะ ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ลงให้มันเข้มหน่อย อันนี้ก็ขนาดนี้ก็เบาๆนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็จะลงแก้มนะคะ ทาตาค่ะ ก็เหลือทาขอบตานะคะ พี่ตุ๊กตาจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะ เพราะว่า มันก็ แข็งดีนะ <laughs> เนื้อไม่ได้นิ่มมาก พี่ตุ๊กตาชอบประมาณนี้นะคะ ก็ ปัดแก้มนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ จะได้มีคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ <laughs> อยากทำคลิปฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ ทาวิ้งนิดนึงนะคะ แต้มได้วิ้งนิดนึง ให้หน้าสว่างนิดนึงค่ะ ไล่ดั้งนิดนึงนะคะ หน้าก็โอเคนะคะ แล้วก็ ทาขอบตานะคะ อายไลเนอร์ด้วยอายไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาดู อายไลเนอร์พี่ตุ๊กตาจะใช้อย่างน้ำนะคะ อย่างที่ช่างใช้นะคะ พี่ตุ๊กตาเป็นช่างเนาะ ก็ ใช้อย่างน้ำจะสะดวกกว่าชอบนะคะ ใช้ชิดขอบตาเลยนะคะ จะได้ออกมาธรรมชาตินะคะ ก็จะให้แต่งตั้งแต่แรกก็จะนานไปนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะทำให้ดู แต่ละครั้งแต่ละวันก็น่าจะ ไม่เท่ากันนะคะ ไว้วันไหนพี่ตุ๊กตามีเวลาเยอะๆ พี่ตุ๊กตาจะทำตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ แต่กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ถ้านานไปกลัวเพื่อนๆจะเบื่อก็เลย จะทำเป็นบางส่วนให้เห็นนะคะ นี่นะคะ ก็ลากไปนะคะ ขอบตาให้มันดูเด่นนิดนึงนะคะ ก็ปัดมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่าก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องปัดขึ้นปัดลงนะคะ ปัดลงแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ก็จะได้ขนตาที่งอนธรรมชาตินะคะ เป็นขนตาเราเองนะคะ โอ้ย พี่ตุ๊กตาก็ขี้ร้อนนะ เปิดทั้งแอร์ เปิดทั้งพัดลม ก็ เสร็จแล้วก็ ทาปากนะคะ เขียนเข้าปากนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะพี่ตุ๊กตาก็แค่นี้ค่ะ แต่งหน้านะคะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะติดต่อสอบถามมาได้นะคะเรื่องเครื่องสำอางนะคะพี่ตุ๊กตามีนะคะแล้วก็ถ้าซื้อครบเซตพี่ตุ๊กตาก็จะแนะนำในการ คือสอน พื้นฐานในการแต่งหน้าได้นะคะถ้าเพื่อนๆต้องการนะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็อยากจะบอกนะคะว่าที่หน้าพี่ตุ๊กตานะคะขาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะก็พี่ตุ๊กตาก็จะใช้ชุดบำรุงหน้านะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็จะเริ่มจากเซรั่มก่อนนะคะจากเซรั่มตัวนี้นะคะทานะคะเช้าเย็นนะคะอันนี้พี่ตุ๊กตาก็ก่อนการแต่งหน้าพี่ตุ๊กตาก็จะลงด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะก็บำรุงผิวหน้านะคะ ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะหน้าเราจะ ทุกคนนะคะพอมีอายุนิดนึงก็จะแห้งกร้านนะถ้าเริ่มมาจาก30 อัพขึ้นไป30 40 30 อัพขึ้นไปหน้าก็จะไม่ชุ่มชื้นแล้วนะคะก็ต้องบำรุงนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะแล้วก็ มีสาหร่ายแดงมีตัวส่วนผสมเยอะนะคะแต่ว่ามีสาหร่ายแดงซึ่ง สามารถที่สร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้าได้นะคะตัวนี้ก็คือลงตัวที่2นะคะส่วนตัวที่3พี่ตุ๊กตาก็จะลงตัวนี้นะคะเป็นครีมเป็น BB นะคะผสมไข่ปลาคาเวียร์นะคะพี่ตุ๊กตาก็เน้นบำรุงนะคะผสมไข่ปลาคาเวียร์คุมมันกันเหงื่อด้วยนะคะตัวนี้นะคะลงไว้แทนรองพื้นได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็แทนรองพื้นได้นะคะเป็นรองพื้นนะคะ กันแดดกันน้ำคุมมันกันเหงื่อ อันนี้กันน้ำด้วยนะคะ SPF PA บวกบวกบวกนะคะกันแดดได้ดีมากแล้วก็กันน้ำด้วยคุมมันกันเหงื่อแต่งหน้านี้อยู่ได้ทั้งวันโดนน้ำโดนเหงื่อก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่มีผลนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงด้วยนะคะช่วยบำรุงเป็นเนื้อใยไหมนะคะพี่ตุ๊กตาก็ใช้นะคะ สี่ตัวนี้นะคะก็คือสี่ตัวนี้นะคะถ้าเป็นกล่องก็เป็นประมาณนี้นะคะพี่ตุ๊กตาก็ใช้อยู่นะคะนี่นะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะพี่ตุ๊กตาใช้อยู่นะคะทำให้ผิวหน้าอ่อนวัยนะคะขาวกระจ่างใสอย่างที่เห็นนี้นะคะส่วนชุดแต่งหน้าการแต่งหน้านะคะพี่ตุ๊กตาก็มี ทุกตัวนะคะที่พี่ตุ๊กตาแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตากำลังจะบอกว่าถ้าก่อนนอนนะคะ อันนี้4ตัวนี้ใช้ตอนก่อนการแต่งหน้าแต่ก่อนนอนก็คือใช้2ตัวนี้นะคะ ตอนช่วงก่อนนอนอาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้วก็ลงตัวเซรั่มแล้วก็ลงตัว บำรุงตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าเป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ ไม่มีริ้วรอยนะคะ คนเป็นฝ้าหรือเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสไร้สิวไร้ฝ้านะคะ หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็เอาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามทักพี่ตุ๊กตามาได้ตามลิงก์ไลน์ตามเบอร์โทรนะคะ พี่ตุ๊กตาวันนี้พี่ตุ๊กตาก็เอาหน้าสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กตาใช้จริงนะคะ แล้วก็ใช้ดีจริงสินค้าคุณภาพแต่ราคาย่อมเยานะคะ ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ